พอนี่แหละ
เอาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเสี่ยถั่วงอกกับเก้กอบนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เป็นก็เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มาคารวะปู่แล้วก็กลับไปนอนบ้านครับเมื่อคืนเพิ่นก็ไปฝันเนาะครับฝันว่าได้เรียนเรื่องสองมีภรรยาสองคู่วันนี้แหละครับเรียนตะพื้ตะพื้ว่าซั่นครับมีเจ้าหน้าที่ฝันว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นไปไล่ว่าซั่นว่า ครับผมเจ้าหน้าที่ก็191เนาะครับเนาะ
ครับ 191
เดือน191ฝันว่าตำรวจไล่แหละครับเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าตำรวจไล่ตะพื้ตะพื้แต่ว่าเก้กอบครับเก้กอบนี่บ่ถึงไล่นะโมเขาไปดีในบ้านเจ้าของติ <laughs> เขาไปดีในบ้านเจ้าของแต่ว่าเสีย ถั่วงอกนี่แล่นตะพื้ตะพื้ปลอดภัย
ปลอดภัย
แต่ว่าโมมานำกันอีกผู้นึง
เสร็จ
เสร็จ ถูกจับเลย
เรียบร้อย ถือจับเลย
<laughs> เพราะว่าตัวใหญ่รอดน้ำบักจับบ่ได้
ตัวใหญ่ รอน้ำจับบ่ได้
นี่คือความฝันเนาะครับเนาะบัดนี้ครับไอ้เจ้าหน้าที่มันจับได้หลายคนบ่บัดนี้
ได้สี่
ได้สี่ <laughs> ความฝันแต่ว่าเกียกวบนี่บัดไปดีในเฮียนของ
ได้สี่คน ดีนี่เห็นหรือเปล่า
จ้า
บ้านเลขที่เท่าไหร่
16
16ยังสิเอาอีกที่ติงวัดนี่ <laughs> นะยังบ่ลึกบ่จื้อบ่หลาบที่ติงวัดนี่
บ่16 19เลยนะ
ครับ16 19ครับบัดนี้ ครับมื้อเช้านี่บัดนี้ไอ้เสียทั่วงอกก็ได้มาหาปู่จากบันดุงมาหาอุดรเนาะ
ครับ
ครับมาคารวะปู่นะครับมา ไปยังก่อนเก็บถั่วงอกบ่
เก็บถั่วงอก
โอ้เฮ็ดหยังไว้ก่อนบ้านแม่ครู
พอถั่วงอกไว้
พอถั่วงอกไว้
ครับพอถั่วงอกปลอดสารไว้บ้านในครู
โอ้ปลอดสารโอ
มาเก็บเมื่อเช้านี่
้ ครับโอ้ผู้ใดอยากซิมนะครับเด้อมื้อวันที่29มีบุญตักบาตรอยู่
29
บ้านแม่ครูหอมหวนเฮาหรือว่าหอปู่ชีพขาวครับมาซิมครับมื้อนี้ยิ้มได้กินสดๆกับตำบักหุ่งกระแซ่บจนเปลี่ยนจานเลยกับเสียถั่วงอกเพิ่นแล้วก็แม่ครูเพิ่นก็ผัดโอ้แซ่บอีหลี
แซ่บเนาะ โอ้ผัดแซ่บแซ่บเนาะตู้ผัดแซ่บ
แซ่บครับแซ่บ
ยิ้มว่ามันใส่เนื้อหมูความนี้บ่ได้ใส่ว่าซั่นยิ้มกับปุ่มเบาปุ่มเบากินเบิด 2จาน
ห่วย
นะ
ผัดเจ
ผัดเจ
ผัดเจนะครับเฮ็ดแบบว่า
ผัดเจ ย่างแซ่บเลย
กับย่างแซ่บเลยยิ้มว่ามันใส่เนื้อบ่ว่าแม่ครูว่าบ่ได้ใส่โอ้แสดงว่า นี่แหละครับไอ้เสียถั่วงอกเพิ่นเฮ็ดให้ไอ้เพาะถั่วงอกขายอยู่กรุงเทพมหานครเนาะ
ครับ
ครับอยู่บางบ่อนนึงแม่นบ่
แม่นครับบางบ่อนหนึ่งตลาดบางบ่อน
โอ้ตลาดบางบ่อนนึง
บางบ่อนหนึ่ง
บางบ่อนนึงบางเสาทุ่งนี่ใกล้ๆกันนี่บ่
โอ้คนละหม่องเลยแอด
คนละหม่องกันบ่ ครับผมโอ้บางบ่อนนึงเนาะ
ครับ
ครับแอดยิมไปอยู่แต่บางเสาทุ่ง แซ่บครับอันได้ซิมถั่วงอกสดๆของเราแล้วมาปุ่มเอาปุ่มเอายิ้มกินกับตำบักหุ่งก็ได้เที่ยละปุ่มครับจนมุ่นลุมอุ้มครับกินข้าวกับเบิด2จานครับแม่ครูเพิ่นก็หุงข้าวเจ้าพอดีมื้อนี้กับตำบักหุ่งครับเสียถั่วงอกกับเกียกว่าเพิ่นก็มากินข้าวนำครับโอ้ยางแซ่บอ่ะครับได้ความฝันแล้วครับเป็นจังไดบัดนี้ครับมาหาปู่ครับมาคารวะปู่ปู่ว่าจังไดบ่
ครับปู่บอกให้เพาะถั่วงอกคันอยากได้โชคได้มัน ให้พ่อมาแจก60ถุง
60โอ้
พ่อให้แจก90
ขัด ให้เฮ็ดถั่วงอกมา60ถุง
ครับ
จ้า
คันบ่พอให้เฮ็ด90
ให้เฮ็ด90
โอ้ครับ
คันสิให้60ถุงยันบ่ได้น้ำหมู่เอา90แล้วจังสิได้เอาซั่นปู่ว่า
ดี บัดนี้คิดมากกว่าแล้วปู่บอกว่าซั่นแล้ว
ปู่บอกซั่นก็ยังบ่ทันมักดิ
ก็ได้มาอีก
รอก่อนสักครู่เนี่ย
เด้โอ้ <laughs> รอก่อนสักครู่แต่ต้องรอแถวโค้งสุดท้ายก็เนาะ
แม่นครับ
จ้า
ครับเพราะว่าหางเทียปูเพิ่นประทานโชคให้เนาะครับเนาะแถวโค้งสุดท้าย ครับผมในแตงโมใส่อันไก่สมมติที่จดไว้มื้อเช้านี่เด้
แต่ว่ามื้อนี้ปู่ให้ค่าน้ำมันรถอยู่
ครับผม มื้อเนี่ย
ยามมื้อแลงยามมื้อแลง
ค่ากับข้าวกับน้ำ
ค่ากับข้าวกับน้ำ
โอ
ต่างประเทศ
้ ค่ากับข้าวกับน้ำ
เออปู่ก็บอกเลยเนาะ
ครับผู้ใดจะไปกินข้าวอยู่ต่างประเทศแม่นบ่
ทั้งน้ำโขงพุ่น
ทางน้ำโขง
ทั้งน้ำโขงพุ่นละฟังพุ่นละทางหนองคายพุ่นละ
โอ้แถวหนองคายนี่ติโอ้ครับปู่บอกว่าจังได
17ตัวเดียวโคโล
17จังไดคือว่าจังซั่น
ผู้วานเอาข้าวเข้าไปเนี่ยค่าน้ำมันรถเติมน้ำมันรถ
โอ
ให้น้ำมันรถอัน
้ ครับ
หัวยองพวกงอกปั้นสมา
นี่โอ้นี่อันนี้คือมีบายสีความบายสีปู่ว่าจังได
โอ้ปู่บอกว่า วันที่30บ่าย4 19 ปู่ย้ำ
โอ้ โอ้วันที่ 30 บ่ายสี19ยอด
จ้ะปู่ย้ำ ค่ะ
ครับลืมบ่ได้
ค่ะปู่เขาย้ำ
นะครับเนาะ แล้วก็ปู่ยังนี่60นี่แม่งแต่โม่
60กับถั่วงอกดี
โอ้60 60ถุงอ่ะ
จ้า
ครับ
จ้า
แม่น 60 90
60ถุง 90ถุง
โอ
ถุง60ถึง90 ถุง
้คันบ่มัก 60ก็90ถุง
90
จ้า
ค่ะ
ถุง
เอา 60ถุงน่ะแจกคนบ่พอน่ะให้แจก90ถุงเด้อ้ปัว
โอ้แล้วก็ โอ ค่อยสิพ่อ
จ้า
บ่แม่นแจกเจ้ามือตัว <laughs> ยอมแล้วดิแจกเจ้ามือ
ค่ะ ค่ะแล้วปู่ก็ให้เติมน้ำมัน 19แล้วก็มาแดงค่ะ
ครับ มาแดงคือเขียนทะเบียนมาแดงลงเป็นหยังแตงโม
ปู่บอกว่าให้แตงโมไปส่องดากมาแดง
เอาไปซ่องดากอีกแล้ว
เออ
ค่ะ
โอ
แม่น้ต้องอีกแล้ว
หมู่บ้านนี่บอกซ่องดากรถเสียเอก
ค่ะ
ครับกับมาเบิดมือ ครับมื้อนี้บอกไปซ่องทะเบียนมาแดง
ค่ะ
ครับ2071นี่
ค่ะ
ครับเห็นแตงโมกับได้เสียทุ่งมาประเทศหลายเทียนี่แหละ ครับจังหมานประมาณเห็นแต่เฮ้เฮ้อยู่
ค่ะ
ครับนี่ดีใจเนาะ ได้ค่ากับข้าวบาท2 บาทก็ดีใจ
ค่ะ
เจ๊กว่ามักตัวใดสิยิ้มเบิ่งแหน่มื้อนี้ค่ากับข้าวกับน้ำมักตัวจักบาท
มื้อนี้บอก
บ่มี
บ่มี
บ่มีโอ้
อ่า
บ่มีบ่มี
บ่มีโต
โอ้บ่มี
แนวมากเลยมื้อนี้
เพิ่นมัก
โอ้บ่มีแนวมักครับ
จ้า
โต
โอ้
จ้า
เจกอบมักอยู่ทางนี้ยิ้ม
เอ้ครับ
ตัวนี้น้อ
ตัวอะไรล่ะมักตัวอะไรล่ะ
ครับเพิ่นกำลังสิแบ่งปันกับข้าวกันครับ
นี่
นี
มื้อแลง
นี่
่นี
นี่ข้างบน่นี่ยิ้ม
โอ้เป็นยังค่อยมากกันนี่
จักคิดมากแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ขึ้นมากแต่เมื่อคืนนี่
คิดมากซื่อๆเป็นคิดมาก
ค่ะ
แต่ตำรวจไล่
แม่นตำรวจใหม่มาก มากเลย
แต่ตำรวจมาไล่มาบ้านเลขที่เอ็นหอปลาร้าแม่คู่ตัวนี้
เป็นคือจังเป็นคิดมากเป็นห้อยๆห้อยเป็นคือจังสิฝันสิจำได้บ่ได้ก็เป็นคิดมากเป็น
ค่ะ
โอ
มีน่ะมีตัวนี้น่ะมาในหัว
้ ครับ
เนี่ยคิดมาก
515เนี่ย
จ้ะ
3ตัวเลย
มักตัวนี้มักตัวนี้
มาแต่หนึ่งค่ะ
โอ้มักแต่15 ผมพ่อสอเกิดแม่คู่ตัวหัน
แม่น
ค่ะ
แม่น
ครับ
แม่น
ปู่บอกว่าไอ้ยังเกาะอาจจะจำได้ด้วยที่บอกยุกินะ
ค่ะ
ก็ให้ซื้อลงปลาร้าแม่คู่มันก็ตัวเดียวกันนะ 515ปู่ให้
บ่ บ่ โอ
ยุกิ
้
ค่ะขั้น
ตัวงวด
ค่ะขั้นอยากหลอด
คันอยากรอด
ค่ะ
บ่
ให้ไปซื้อลงปลาร้าว่าซั่น
ติ
ครับ อ่ะ FC
โอ้ยขนาดบ่ได้เบิ่งคลิปนำหมู่ดิเนี่ย
ค่ะ
ครับ
บ่ได้เบิ่งหยังจักเทื่ออยู่
ครับคันนั้น FC ท่านใดเนาะครับคันใดบาดเจ็บหลายเนาะครับเนาะก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
จ้า
ครับ <laughs> แต่ว่ายิ้มก็หนักเติบอยู่งวดนี่ก็ได้แต่ว่าก็สู่ตัวคือเก่าครับเพราะว่าเป็นลูกหลานปู่ว่าบ่ให้ท้อว่าซั่นว่า
ตัวงอกก็เจ๊ก็ดูคือกัน
ทั่วงอกก็ยังบ่ท้อเด้
คือกัน
ครับ บ่ท้อเด้ครับเดินทางมาจากกรุงเทพครับอันเมื่อใดสิลงกรุงเทพงวดอาทิตย์นี้ลงบ่
ว่าอาทิตย์นี้ไปลงครับอาทิตย์หน้า
โอ้บ่ลงก็เที่ยวมาเล่นน้ำยิ้มนี่ล่ะ
ครับ
ครับมื้อใดว่างๆก็มาครับคันทางบ้านใส่ปลาได้หลายก็มาปิ้งสู้กินเนี่ย ครับเพิ่นไปได้
จ้า
ครับอันคันเพิ่นได้ปลามันจะมาปิ้งซุ่มกันเนาะ
ครับ
เนาะ
ครับปลาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ตำบักหุ่ง
ครับขอขอบบุญขอบคุณเจ๊กอบกับไอ้เสียทั่วงอกหลายๆครับที่มาให้แนวทาง
จ้า
ครับ
ครับเดินทางให้ปลอดภัยนะครับเด้อสุขๆมันๆ
ครับ
ครับมันจะไปฝันว่าตำรวจไล่อีกได้อละมาแรงมันจะไปได้นอนยันกันเด้มุนเขาอยากหัวแต่ว่าผู้อ้วนผู้มาหาปูนั่นรอดน้ำบักจับบ่หลมนะ แต่ว่าเจ๊กว่าพันร้อยเขาได้เฮียนจากของบ้านเลขที่16เนาะครับเนาะรอดแสดงว่าไปดึงไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล16นี่รอดเด้เพราะว่าเพิ่นเข้าไปดีในเฮียนเพิ่น16เพิ่นรอดแม่อัน ผู้เสียตัวงอกที่บ่รอดโอ้รอดคือกันรอดคือกันเนาะ
เพิ่นแล่นมาบึบบึบบึบอยู่ข่อยอยู่หันเพิ่นก็บ่เห็นข่อยก็รีปั๊บโลดแล้ว
ครับผม
เอาบ่เห็นข่อยตัวนี้ข่อยรีกันนะ
ครับ
เลยบ่เห็นเลยบัดนี้
ครับ
เอามันฝันได้แท้เลย
ว่า ครับครับ
รี
เบิ่งแล้วก็ขอให้สุขๆมันๆเนาะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับถึง5ถึงหยังสร้างคำความบันเทิง
ค่ะ
ครับอย่าเศร้าอย่าโศกอย่าหงอยอย่าเหงาครับ
จ้า
วันที่1ตุลาเดี๋ยวปู่กับประธานโชคให้คือเก่านั่นล่ะให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอย่าต้องว่ากับเจ๊กอบครับผม
จ้า จ้าอันใด อันใดก็แนวทางเด้อ
ครับ ครับ17เนาะครับหมอแรงครับผมเดี๋ยวยิ้มไป ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับช่วงวันที่ครับวันที่20เนาะครับกันยายนพ.ศ. 2567ครับแอดยิมก็มาอยู่หอปูตั้งแต่เช้าแล้วครับมารอต้อนรับ FC นะครับก็มามี FC มาหลายท่านครับจากสกลนครมื้อนี้ก็มานะครับเป็น FC ตั้งสมัยเก่าสมัยแก่พุ่นละครับเพิ่นเดินทางมาจากสกลนครเพิ่นมาแวะมาธุระเพิ่นเลยแวะมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับมีงานบุญใหญ่ๆเพิ่นก็แวะมาประจำนะครับแอดยิมจำเพิ่นได้อยู่ครับเพิ่นมาจากจังหวัดสกลนครครับแล้วก็เสียทั่วงอกกับเก็บกอบนะครับเพิ่นก็เดินทางมาครับเล่นอยู่หอนะครับกับแอดยิมกับแม่คู่เฮาครับเพราะว่าเพิ่นได้ขึ้นมาพักผ่อนครับเพิ่นไปขายถั่วงอกครับอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อครับ ครับอาทิตย์หนึ่งสองเทื่องวยอาทิตย์นี้เพิ่นไปลงไปเพราะว่าครับน้องสาวขอขายว่าซั่นขอจากอาทิตย์แน่ว่าซั่นว่าเสียถั่วงอกเพิ่นได้มาพักผ่อนเนาะครับเนาะแตงโมกำลังไปแตงโมมีอิหยังมาแจ้งให้ FC ครับสวัสดีครับแตงโม
สวัสดีค่ะ
ครับมีหยังเนาะคือยิ้มปุยยิ้มปุยมาถือหยังมาหั่น
คือ ต้องงวดวันที่ 18
ครับต้องวัดเอาเชียงออกจากหนาจังน้อยดูครับเดี๋ยวเด้อครับสี่พร้อม ครับต้องวัดวันนี้แตงโม
นี่ต้องงวดวันที่18
ครับวันที่ 18เอาวันที่18จังได
ค่ะ ฮะ
ต้องวัดวันที่ไหน <laughs> วันที่1ตุลาซั่นดอกเว้ย
อ้าวปู่เอาหลังจากวันที่16แล้วเนาะปู่ก็พาเฮาตอนวันเนาะ
ครับ อ๋อครับอันนี้ปู่ให้วันที่ 18ครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ว่ามันสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้สวงวันที่18ครับอันนี้เป็นวันที่20กันยายนเนาะครับเมื่อเช้านี้แอดยิมกาให้แตงโมเพิ่นขึ้นหอครับเอานำเงินบุญเนาะครับที่
ค่ะ
FC เพิ่นฝากมาครับขึ้นถวายปู่ให้เพราะแอดยิมค่านั่งคุยกับ FC อยู่
ค่ะ
ครับผมครับไปปู่กับว่ามีจังไดเนี่ยล่ะแตงโมเมื่อเช้านี้
ค่ะปู่บอกว่า พอสิให้เฮ็ดบายศรีอย่าลืมเด้อ19
อ๋อ
19ยอด19ชั้นค่ะ
โอ้วันที่30ให้เฮ็ดบายสี19ยอด
ค่ะ
ครับผม19ยอดนะครับเนาะ
แล้วก็ มีเสียถั่วงอกขึ้นมา
แล้ว
ค่ะมื้อนี้เนาะปู่ให้เฮ็ดถั่วงอกไปแจก
ครับผม ครับ เฮ็ดให้เฮ็ดทั่วงอกไปแจกมือวันมือนั้นบ่
ค่ะ
ครับโอ้ครับ
ไอ้ 60ถุงที่แรกปู่เอา60ถุงมันจะได้บ่ว่าซั่นนะ
ครับผม
ปู่ก็คิดอยู่โดนเติบ ก็เลยเปลี่ยนเป็น90ค่ะ
โอ้ครับไปเลย
จาก 60เป็น90ค่ะ
จาก60เป็น 90 ครับผมโอ้ครับคันเฮ็ด60บ่ได้มาพ่อคนให้เฮ็ด90ถุง
ค่ะเพิ่มเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอย่าสไตล์บักหมู่เด้อ
<laughs>
<laughs> ครับแตงโมยิ้มกับพาไปแก้บักโม่ย่างจังเลย
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามื้อแลงเนาะค่ะผู้ใดจะไปเที่ยวค่ะ
ครับ ครับเจ้าผู้ใดทั้งน้องค่ายพุ่นบ่
ค่ะ
ครับประเทศเพื่อนบ้านพุ่นน่ะ
ค่ะ
ครับให้สามัคคีกันแม่นบ่
ปู่ ค่ะปู่บอกให้แตงโมไปส่องเบิ่งดากรถว่าซั่นว่าค่ะคันผู้ใดจะไปนำค่ะ
ครับ โอ้ ซองเบิงดากขั้นมาแดงของปูครับทะเบียน 2071ครับให้สามัคคีกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเมื่อแรงผู้ใดสิไปนำกันเพราะว่าน้ำมันท่วม
ค่ะ
ให้สามัคคีกันผู้ใดสิไปประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรง
ค่ะ
นะครับให้สามัคคีกันแล้วก็มาขึ้นรถขั้นมาแดงของปู
ค่ะ
ยกขึ้นอีกด้วยแตงโมครับขึ้นขั้นมาแดงของปูนะครับเนาะครับทะเบียน2071เอามือ4ผมครับ ครับ2071ให้ขึ้นรถคันนี้ ครับหรือว่าคันมันบ่พอก็มาขึ้นคันน้องไอ้ยิ้มก็ได้
ค่ะ
ครับเพราะว่าทั่วงอกกันปูเฮ็ดอันแจกคนเด้
ค่ะ
60แล้วก็คันนี้60บ่พอคนก็
ค่ะ
90นะครับผมก็ขึ้นคันน้องยิ้มครับคันของปูขึ้นคันของปูเตรียมแล้วก็มาหาห้องยิ้มก็ได้
ค่ะ
นะครับเนาะครับขอขอบคุณขอบคุณแตงโมมีเอ้าผู้เพิ่นโชคดีเด้นี่เครื่องแสนแตกงวดเมื่อกี้นี่ครับเพิ่นได้ 73 ครับบ้านเลขที่แม่คู่นะครับไปติดกล้องนะครับเมื่อนั้นแอดยิมไปติดกล้องอยู่บ้านหลัง377
ค่ะบ้านเลขที่แม่ครู ค่ะ
<coughs> แม่นบ่377ด้วยเนาะ
ค่ะ37หมู่11 ค่ะ
ครับแตงโมมันเลยจำไปเพิ่นได้จดไว้ยิ้มกับทายลงเลี้ยวลงหยังให้เบิ่งอยู่เด้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามือมายิ้มก็บ่เคยพลาดได้เที่ยบัก37นี่คันได้ไปบ้านแม่คู่หลังนั้นยิ้มสิซื้อรถไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แต่ว่างวดนี้ผัดเลื่อมดันเลื่อมซาครับมีแต่แตงโมเพิ่นบ่เลื่อมเพิ่นก็ได้เครื่องแสนเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ถือว่าความโชคดีของไผของมันครับกับเจ้าของบ้านเพิ่นก็ได้โชคอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
อันพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดสวนอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ
ครับก็เครื่องแสนนั่นก็ได้ครับผมอ่านนะครับก็ดีใจนำเพิ่นบุญไผบุญมันครับแตงโมมี วันที่1ตุลามีมักตัวใดบ่ในใจ
แม่ใจแตงโมก็เอา มักนี่แล้วกับบายสี19
โอ
ยอดข้องปู่เฮานี่แหละ
บายสี19ยอดเนาะครับเนาะครับ
19ยอด 19สัตว์
ถวาย
วันที่ 30 ค่ะ
องค์ ครับถวาย
ขออีกตัวหนึงค่ะ ขออีกอันหนึงเนาะค่ะ 30ค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่าให้ไปวันที่30ค่ะ
โอ้ ให้ไปวันที่ 30ครับผมวันคันมือรุ่นบ่ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือไปถวายองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะครับ เพื่อให้ได้รับโชครับหมานแล้วก็ดอกกุหลาบ70ดอก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ให้พ่อหำมาม่า90ดอก
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ส่วนที่ใส่อันนี้ก็คือ70ดอก
ค่ะ
นะครับเนาะครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกๆท่านด้วยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมเสียงกวนแม่คู่ครับ19งวด1ตุลาคมพศ2567เสียงกวนแม่คู่ดัง19 นะครับเนาะเสียงกวนมามาโดนแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับงวดนี้บ่เนี่ยครับอาจสีมาครับสุขๆมันๆลำๆด้วยๆแอดยิมแอดแตงโมแอดไอกับขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ